แต่รอบนี้จะยาวนิดหน่อย
เอาเยอะๆ
แต่เสียดายไม่ได้ยินเสียงกรอบแล้ว อ้าวเหี้ยอ้าว what the fuck
เอ้ยอย่าไปกดย้ำ ดู มึงช้าเน็ตมึงช้าอันนี้มึงช้า ต้องกดอย่างนี้ดู ก็ปกติ
ไหนนอกไหน
มาแล้วไอ้ห่า
กูว่าอยู่ทำไมมันกดไม่ได้ เล่นต่อเล่นต่อ ยิงหาพ่อมึงอะ
มาแล้ว กูตายไปรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย no ทำไมพวกมึงยิงแต่กู กูไม่เข้าใจ
กูไม่ได้ยิง
เอาระเบิดบอมไป
ไอ้ควายโอ๊ต
bomber bomber
ใครบังอาจยิงกูกูยิงไม่เอา
bomber เอา โอ้ my god กูจะตาย พี่ขอ runner หนีก่อน
เต็มเต็ม
no
เก็บยา
ไปหาเด็ก
ไอเด็กเฮียยิงกู เลือดกูแตกได้
ชนะชนะ
ไอเลือดกูเต็มเลยนะทำไมกูแตกอ่ะ
กูก็ไม่เข้าใจ เลือดกูอะเต็ม
ไม่ของกูเมื่อกี้กูเต็มปุ๊บซอมบี้ตามหนึ่งรอบก็บกไปขึ้นไอโอ๊ตยิงรอบเดียวกูตายเลย
ไม่ถึง
ไอโอ๊ตมันยิงแล้วกระสุนโป
ไม่กูยิงห้าไม่กูเก็บ5 ลูกแล้วมันยิงกูยิงมึงไงตอนนั้นอะแม่งไม่มีใครให้กูยิงเลยใกล้ๆอะอะไรแม่งกูเลยเก็บไป
เอาล่ะถึงเวลา
เอา ไอ้กูเก็บเอง
ไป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 เฮ้ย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 อุ้ยเหี้ยมันโดนระเบิด
งั้นเดี๋ยวกูเก็บ
เออได้เนื้อได้เนื้อ
What ระเบิดไม่ได้แดกกูแล้ว
เอา กูไปเก็บให้คนอื่นนะ
พลาดมันกูเป๊ะเลย เออ
ได้หนึ่งอยู่
โอ้โหไอ้ระเบิดห่า
กู
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าคะแนนกูได้เท่าไหร่แล้วแต่กูจะสนใจแต่อาหาร
19คะแนนมึงได้19
แต่
เฮ้ย
ฝั่งมันก็ยังเยอะกว่ากูอยู่ดี
เนื้อกู เนื้อกู นมกู
ไอ้เหลียงกูขอให้มึงพลาดแล้วมาให้ฝั่งกู
เอาไอ้ตามกูหา
Yes
33ก็
อีกแล้ว
19เพราะมึงไม่มึงยัง
ไอ้ร่วมมือกันทีเนี้ยถ้ามันเป็นอันดับคู่เราร่วมมือกันฆ่าไอ้โคตรใช่ไหม วางเลย ไอ้โอ๊ตมึงโดนพวกกูแน่
ไม่โดนหรอก
ไอ้เหลียงอดเลย
กูไม่โดนหรอก
โอเค
บาสว่ะ
ชุดบาสเหรอ
มัน
กูขอลูกหนึ่ง
มีสูตรอยู่นะพวกมึงอยากรู้ไหมสูตรอะไร
เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวทำไมเดินไม่ได้
ไอ้เหลืองอ่ะ
เออจริงทำไมโดนไม่ได้
เอาไอ้เหลืองมันแย่งลูกกูอ่ะ เอา
เอ้า
ให้กู
ไอ้โตมึงอย่ามาแย่งลูกกูดี
ลูกกู
อยากได้มึงก็ไปหยิบเอาดิ
กู
อะไรเก่งไอเดีย
เอา กูไอ้ลูกกู
ลูกกู
โอ้ลูกเหลือสองลูกได้ไงใครโยนตำรถอ่ะ เพราะเลยยุด
กูเอง
กูโยนนำรถ
โยนหาพ่องอ่ะ คูณสามแม่งเลย จะโดน คูณสอง ไอโอ๊ต
อะไร
ไอ้ขี้โกง
มันมีเสร็จมันมีเคล็ดลับอยู่พวกมึงก็ไม่รู้อะเนาะคือการกดรัวไปที่นั้น
เอามา ชนะ
ฮะ
ไม่ไงไอแม่งก็ได้เกินไอ้เหี้ยแม่งได้22ไอแม่งได้22
เชี่ยไปแอบดูกันขี้ได้ไง
กูได้ 22ไอแม่งได้ ไอแม่งได้22กูได้23ต่างไม่ต่างกันเลยวะ
เล่นสูตรนี้ก็ไม่บอกคุณน้อยไอ้อะ
มันมีตั้งนานแล้วแต่มึงยังไม่รู้
มันมีตั้งนานแล้วแต่มึงยังไม่รู้
เฮ้ยไอ้ร่วมมือกัน
Here we go game pace
เอ้ยไอโต
กูกำจัดไว้ให้นะไอ้เมื่อกี้อย่ายิงกูเลย
นี่นะ
เราจะยิงไอ้เหลืองก่อนห้ามยิงกัน
ได้
ไอ้มึงยิงกู
กูพลาดขอโทษ
เอ อเฮ้ย
โอ๊ย
นี่มึงยิงกูยิงมึงคืนบ้าง
มึงนี่ มึงบังกล้านี่กูเหรอ
อืม
บังอาจนะมึงเนี่ย
ไปยิงแบบกูวะ
เอา
ขอเอาใหม่บ้างไอ้ห่า
ได้ เอาไอ้เหลืองเหมือนเดิม ไอโอ๊ต
โทษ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 ขอโทษเพื่อนขอโทษ
โอเคกูจะยิงไอ้เหลืองเหมือนเดิม กู <laughs> ขอโทษ
ยิงแต่กู
อ้าว เล่นแบบไม่ได้ตั้งตัว
กูจะยิงไอ้ เหลืองนวลไปหามึง
งั้นมึงก็ไปตายซะ
ไปตายอุ้ยหลบได้
มึงยิงกูเหรอไอ้ แล้วยิงใครวะ
มึงยิงกูไอ
เอ้อ
มึงยิงมันกูโอ๊ต
กูว่าตัวนนแตก
ก็ไม่กู
กูขอเล่นด้วย
เป็นความคิดที่ไม่น่าจะดี
อุ้ย
สวย
รอเกมหน้านะเกต
ทำไมกูได้กลิ่นแอร์
ไม่นะ ไม่ได้กิน
กินจากพื้นนี่แหละ
เออจริงทำไมกูได้กลิ่นแอร์
มันเย็นนะ
กินเหมือนขนม
ไอ้เกตรอเกมหน้า <laughs> เพราะกูอัดคลิปด้วยนะเนี่ย
เหรอ
นี่ไง
ซาบาเล่โอ้โอ้โอ้
อย่าตำกันไอ้โอ๊ต เราตำไม่เหลืองตำไม่เหลือง
ซาบา
แต
เนี่ย
ง
อัดคลิปได้เหรอ
เน้น
ใช่ซาบาเล่ไงล่ะอ่ะอ่ะอ่ะ
มึงอะไร
เลี้ยง
เอีย
พวกมึงจะเออเอาใหม่ก็ดีละ
เออ
โอ้ยโอ้โอ้
โอ้เธอหวานเจี๊ยบใครอยากกินน้ำแข็งใส่บ้าง
ถ้าเธอหวานเจี๊ยบ
ไม่
มึงอัดมา6 นาทีแล้วเหรอ
ฉันจะเป็นคู่ใจ
อ่านว่า2-3 เกมไอ้เอาใหม่นะ
ชนะแล้วครับ
ไอ้โอ๊ตข่วยเอ้ย
ไหน